PRACHARTHAI NEWS ONLINE ครับ
นางสาวภากรตัวละมูล ยุติธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่างานวันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและมีวัตถุประสงค์อะไรครับ
งานวันนี้ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าทางรัฐบาลนะคะได้เล็งเห็นว่าประชาชนในประเทศเนี่ยมีหนี้สินครัวเรือน สูงมาก แล้วก็เป็นหนี้เกี่ยวกับด้านการศึกษาหนี้ลิสซิ่งหนี้ที่อยู่อาศัย ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยสามารถได้ ปลดภาระหนี้สินบางส่วน เพราะว่า ถ้าเราไม่ดูแลบริหารจัดการตรงนี้ทำให้ประชาชนเขาก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ กลุ่มผู้เป็นหนี้ของเราก็คือหลักๆก็คือจะเป็นหนี้การศึกษาก็คือกยศ.ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกหนี้สถาบันการเงินทั้งหลายค่ะ แต่ว่าในส่วนอื่นภาคส่วนอื่นเราก็มีถ้าอย่างประชาชนที่เดินเข้ามาแล้วเป็นหนี้นอกระบบ เราก็จะบูรณาการกับจังหวัดก็จะมีส่วนนี้คอยดูแลค่ะ โครงการก็จะมีไปจนถึงประมาณเดือนกันยาเลยค่ะ แต่ว่าเราจะจัดทั่วประเทศค่ะ อย่างวันนี้เราจัดที่นนทบุรี พรุ่งนี้เราจัดที่อยุธยา คือเราจะกระจายไปทุกที่ และในช่องทางการประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ย เราก็จะผ่านสื่อแล้วก็ผ่านเครือข่ายในเรื่องของแต่ละจังหวัดค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีจะไป ใช้บริการที่ต่างจังหวัด
ได้ค่ะ ได้ค่ะสามารถ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่ทราบข่าว
ใช่ ไม่ทราบค่ะวันนี้ พรุ่งนี้มีอยุธยาก็ไปอยุธยาได้ค่ะ
งั้นฝากข่าวผ่านช่องนี้ไปเลยครับว่า
ค่ะ
ต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าทราบข่าว
ค่ะ ก็ถ้าท่านมีอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเป็นหนี้ในระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้กยศ.หนี้สถาบัน หนี้ลิสซิ่งที่อยู่อาศัยทั้งหลาย ถ้าท่านมีความประสงค์จะไกล่เกลี่ยหนี้ก่อนฟ้องหรือหลังที่ศาลพิพากษาแล้ว ท่านสามารถไปติดต่อผ่านทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ทั่วประเทศค่ะ
ครับ
สมบูรณ์พึ่งม่วงก่ำนะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จริงๆแล้วในหน้าที่หลักอย่างที่ท่านยุติธรรมจังหวัดนนทบุรีพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เป็นกรณีที่เสริมนโยบายภาครัฐ คือรัฐบาลชุดนี้เมื่อวันแถลงนโยบายเนี่ยจะมีนโยบายอย่างหนึ่งก็คือการแก้หนี้ภาคครัวเรือนอย่างที่ท่านพูดไปแล้ว จริงๆแล้วกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีหน้าที่หลักในการดำเนินการอย่างนี้เป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วในกรณีที่เป็นหนี้สินก่อนฟ้องคดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของกรมสิทธิและคุ้มครอง กรมคุ้มครองและสิทธิเสรีภาพนะฮะซึ่งมีเป็นตามพระราชบัญญัติอยู่แล้วนะครับที่มีการผู้ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนนะฮะแล้วก็มีการไกล่เกลี่ยโดยถูกต้องตามกฎหมายในกรณีที่นี่เนี่ยมีการฟ้องคดีแล้วเนี่ยมีการบังคับคดีเนี่ยก็ไปอยู่ที่กรมบังคับคดีกรมคดีก็จะมีระเบียบในกรณีที่มีการเจรจากัน กรณีที่เป็นหนี้กันนี่นะครับก็ต้องยอมรับว่าคนเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่อย่างไรก็ตามการประนีประนอมกันก็ทำให้เจ้าหนี้อยู่ได้และลูกหนี้อยู่ได้เพราะนั้นเนี่ย เป็นหน้าที่หลักของกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วแต่ประจวบเหมาะกับปีนี้นะครับ ภาครัฐเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาครัวเรือนกระทรวงยุติธรรมจึงมีความเข้มข้นในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นคือมีการจัดงานลักษณะนี้วันนี้เป็นครั้งที่ 29 นะครับ อย่างพวกนี้ก็มีอยุธยาก็ครั้งที่ 30 แล้วก็จะจัดครบจังหวัดทั่วประเทศเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่ ลูกหนี้และเจ้าหนี้จะได้มาเจอกันนะฮะที่สามารถที่จะ มีการลดหนี้นะครับมีกรณีที่ขยายเวลาชำระหนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้กยศนี่นะครับเป็นหนี้หลักสำคัญที่คนจำนวนนี้เกือบ4ล้านคนที่เป็นหนี้การศึกษาทฤษฎีก็คือว่ากรณีหนี้การศึกษาเนี่ยประเทศที่แบบเจริญแล้วเนี่ยเขาถือว่าไม่ควรจะเป็นหนี้เป็นเรื่องรัฐที่จะต้องให้การศึกษา ฟรีแต่อย่างของเราเนี่ยการศึกษาภาคบังคับปัจจุบันเนี่ยมีแค่มัธยมศึกษาก็เหมือนเป็นการศึกษาฟรีนะครับ แต่ว่าหลังจากที่พ้นมัธยมแล้วเนี่ย ชั้นอุดมศึกษาชั้นอะไรเนี่ย นักศึกษาจะต้องออกเงินเอง ภาครัฐเนี่ยจะมี2กองทุนที่ช่วยเหลือในเรื่องการศึกษาพวกนี้ดูก็คือกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาอันนี้จะเป็นการให้ฟรีนะฮะซึ่งปีหนึ่งก็หลายสตังค์อยู่แต่ว่ากรณีที่มันก็ยังไม่เพียงพอครับในการให้แต่ว่ากรณีที่ให้เนี่ยกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย เมื่อปีนี้ ก็มีการส่งไปให้กระทรวงยุติธรรมมีความเห็นก่อนที่จะเข้าครม.เนี่ยกระทรวงยุติธรรมก็มีความเห็นแย้งไปว่า เงินทั้งหมดเนี่ยมันจะจัดส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ นักเรียนภาคบังคับซึ่งในการศึกษาฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าหากภาค เลยภาคบังคับไปเนี่ยกลับได้นบนิดเดียวเราก็ติ่งไปแล้วนะครับ ตัวที่2ก็คือหนี้กยศหรือกองทุนเพื่อการกู้ยืมทางการศึกษาตรงนี้ เป็นกรณีที่ทำมานานแล้วนะฮะแต่ว่าในลักษณะที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นทำให้เกิดภาระหนี้สินแก่คนเนี่ยเกือบ4ล้านคนนะฮะ4ล้านคนเนี่ยนะฮะมีเบี้ยปรับมีดอกเบี้ยนะฮะดอกเบี้ยนี่ไม่เกิน1% แต่เบี้ยปรับเนี่ยบางช่วงนี่ถึง18%เพราะฉะนั้นก็ปรากฏแล้วข้อที่จริงเนี่ย ก็เป็นไปตามกฎหมายลักษณะทั่วไปก็คือว่าถ้าไปใช้หนี้ต้องใช้เบี้ยปรับก่อนเงินเหลือถึงไปใช้ดอกเบี้ยถึงเงินต้นเพราะนั้นเงินต้นเนี่ยมันก็จะเป็นลำดับสุดท้ายอย่างเช่นกรณีที่เยอะหมดกู้กันสัก100,000เนี่ยนะฮะบางทีผ่อนไป150,000ยังไม่ถึงต้นเลยฮะไปชำระไอ้2ตัวนั้นก่อน เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยในขณะที่รัฐมนตรีท่านนี้รัฐมนตรี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นหัวเรี่ยวแรงสำคัญในการแก้ไขพรบกยศ นะครับก็จะมีการลดหย่อนก็คือว่าเบี้ยปรับเนี่ยจะไม่เกิน 0.5 นะครับดอกเบี้ยไม่เกินละ1และก็เอาเงินไปใช้เนี่ยต้องใช้เงินต้นก่อนแล้วถึงมาดอกเบี้ยถึงเบี้ยปรับ แล้วข้อที่จริงเนี่ยก็จะย้อนหลังไปจนตั้งแต่ต้นเลยถ้าใครยังไม่ยุติแล้วก็ผู้ค้ำประกันก็จะหลุดพ้นไม่มีสมัยก่อนการกู้ยศต้องมีผู้ค้ำประกันปัจจุบันเนี้ย ลูกหนี้กลุ่มนี้ที่น่าเห็นใจมากวันนี้ที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกยศ ก็ยังไม่ได้เป็นหนี้ถ้าหากว่ายังวันนี้มีหนี้ที่อยู่ในกรมบัญชีประมาณ 50,000 ราย 50,000 รายในกระทรวงยุติธรรมที่เร่งรัดแล้วก็ติดตามกยศมาตลอด ก็จะเป็นกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลจากกฎหมายครบถ้วนแล้วนะฮะก็กำลังกรมบัญชีกำลังทำอยู่เนี่ยมีเงินคืนแม้กระทั่งคนที่ชำระไปแล้วนี่นะ พอคิดตามยอดหนี้ใหม่เนี่ยได้เงินคืน มีกรมบังคับคดีเนี่ยคืนเงินเข้าไปในประมาณ 43 ล้านละ 1,200 กว่าราย แล้วก็กำลังทำอยู่เรื่อยๆ แต่ลูกหนี้ที่กลุ่มใหญ่เนี่ยที่ยังไม่ได้ถึง ฟ้องศาลยังไม่ได้ถึงบังคับคดีนี่อีก 3.3 ล้านราย3กับ 3 ล้านกว่ารายเนี่ยกยศปัจจุบันก็ยังไม่มียอดหนี้ที่แน่นอน วันนี้ที่มา เซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้เพื่อให้ผู้ค้ำประกันหลุดพ้นก็เอายอดหนี้ไอ้ตัวเดิมตามกฎหมายเดิมนะฮะที่มาคิดอยู่ ซึ่งกระทรวงยุติธรรมไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้ก็ทักท้วงไปเรื่อย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรัฐมนตรียุติธรรมก็มีหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะฮะบอกว่าให้ช่วยแจ้งกยศว่าทำให้ลูกหนี้ไอ้ 3.3 ล้านรายที่เหลือแล้วก็ผู้ค้ำประกันเนี่ยมันได้รับผลพวงเหมือนหนี้ที่ 50,000 เพราะนั้นเนี่ยกระทรวงยุติธรรมตระหนักดีว่า ทุกคนเนี่ยควรจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน แต่วันนี้นะครับ สภาพของการบังคับกฎหมายเนี่ยก็ยังติดตามเร่งรัดอยู่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็เรียนผู้เกี่ยวข้องทุกคนว่าถ้าหากติดปัญหาติดขัดในเรื่องนี้วันนี้ไม่ได้มานะครับหรือมาแล้วยังไม่ทำเนี่ยนะครับยุติธรรมทุกจังหวัดนะครับสามารถจะช่วยท่านได้ขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ